สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพาหม่นป่ามาหาบักไม้กิน อู้เงาะ นี่เงาะดกคักดกคัก นี่เด้อค่ะเงาะเงาะเงาะหม่นป่ามาหาบักไม้กัน เดี๋ยวสิพาหม่น พาหม่นไปทั้งผุ่น นี่มังคุดค่ะ มังคุด นี่กับมังคุด เงาะดกคักดกแน่ ดกอีหลีนั่นลองกองค่ะลองกอง ลองกอง ลองกองมันอยู่สูงโพด เดี๋ยวบ่เห็นอยู่ทั้งทั้งปูด เราไปตามหาทุเรียนต่อ พอแล้วพอแล้วปุ่นทุเรียน โอ้ อยู่ทั้งสูงสูงปุ่น สวนเงาะ ทุเรียน มังคุด ลองกอง มีครบ สี่สหายเพิ่นว่า มังคุดกับผิวงามงาม อยากซิมกับมาเด้อค่ะเด้อ มาหมุนปลาค่ะมาหมุนปลาขายสวนกัน ว่าได้เป็นเจ้าของนะคะ มาขายให้เพิ่น สวนนี้นะคะ อยู่เขตบ้านค่ายจังหวัดระยอง ร้อยห้าสิบตารางวา ขายตารางวาละหาพันเก่า นะคะ เดี๋ยวจะพาไปเบิงบักล่องกอง ที่มันสุกแล้ว เดี๋ยวหมุนไปไหมบอกมังคุดค่ะบอกมังคุดดกสุดต้นอโลดค่ะ เงาะกระดกค่ะ โอ้ยขันสุกหนีบ่เหลือ พอแล้ว พอแล้วพอแล้วบอกล่องกอง ไปไปเบิ่งกัน นี่ ล่องกอง บกล้าเด็ดของเพิ่นดอกยานเพิ่นจับ ตารางวาละ ห้าพันเก้า นะคะอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง น้ำประปาไฟฟ้าเข้าถึงเรียบร้อยแล้ว เนื้อที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา มีหลายแปลงนะคะ รีบจับจองกันเข้ามาเลย วัยเกษียณนะคะ หรืออยากมีสวน มีบ้านสวน เอิ้นเข้ามาค่ะ เอิ้นเข้ามา ยังทันอยู่ ยังทันอยู่ รีบเข้ามาเด้อ จองได้เลยค่ะ